โอ้ยฮะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ หลังเวทีที่วัดสองคอนครับ
ให้รักหน่อยสิ
แม่ฮักบุรีรัมย์เดินทางจากจังหวัดบุรีรัมย์ถึงโคราชจากกิโลครับแม่ฮัก
ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
จากกิโลครับจากร้อยกิโลแม่นบ่
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบ
ครับมื้อนั้นก็ไปสระแก้วครับมื้อนี้มาโคราช
ตาวา ขับรถผ่านยังเคยแวะทานข้าวปลาพออิ่มแล้วไปเลยโบกมืออำลา นานแล้วที่ไอ้บ่มา
นานแล้วที่อ้ายบ่มา นานนานมากเลย
เนี่ยโค้ช
นานแล้วที่อ้ายบ่มา น้องยังคอยท่าอยู่ลำตะคอง
นี่ละ
อย่าไปนาน นาน มันบ่แม่นมันออกภาษาไทย
นี่แหละโค้ชครับ
ภาษาวัยรุ่นแล้ว อ้ายบ่มา น้องยังคอยท่าอยู่ลำตะคอง
แม่หน่อยเป็นโค้ชเลยเด้มื้อนี้
ลำตะคองยัง
แม่หน่อยเพิ่นฟังหลาย
คอยแล้วคอยเล่าอ้ายบ่เห็นเงาอ้ายน้องบ่เห็นเงาอ้ายมา
ซ้อมเพลงอยู่หลังเวทีครับ
มันสิอุ๋งอิ๋งสิมักร้องเพลงติดไปทางภาษาไทยนั่นน่ะ
อิหยังก็จะเอื้อย
สิบ่ออกลาว สำเนียงสิออกทางไทยหลาย
ค่ะ
คือมักร้องอินดี้
ถามพ่อเอกแล้ว
อะ
ร้านขายเครื่องสำอางจุกจิก
อะไรหมด
บ่รู้คือกัน
และสาวลำตะคองยังคอยทาง
ตา
ขนตาบ่มีในเซเว่นบ่
และใส่
เอาหยังคนตาเซเว่น
อ๋อใส่บ่ได้บ่
พ่อเอกมันแก่ง
เอาว่าหั้นเห็นอยู่ไสอยู่ในรถหลายๆนั่นอยู่ไสว่าหั้นเบิดแล้วเบิดแล้วบ่
อันที่ใส่ได้นะมันใส่หมดแล้ว
และสาวลำตะคองยังคอย
ฮะ
โดนโดนปลาปลากัดหน้าขาวเลยนะ
พอลีนสิ
มันคอเล่นกัน
โอเค พี่หมอนผิดเอง พี่หมอนขอโทษได้ไหมล่ะ
และสาวลำตะคองยังคอย
สวัสดีค่ะ
กำลังซ้อมเพลงครับ
ถ้าเราบอกข้าวผัด ข้าวผัดผักเยอะจังเลยอ่ะ อะไรแม่ โลก
โลก
อ๋อ เออ
มื้ออื่นพ้อกับพี่น้องทางจังหวัดขอนแก่นครับ ขอนแก่นเลยชัยภูมิครับ เขตติดต่ออำเภอภูผาม่านครับ
เขาทำยังไงอ่ะ เราก็อยากทำด้วยคุณจิ
เอาเอ็นมาแล้วก็ใส่ลูกปัด
เฮ็ดอิหยังอะ
แล้วก็ร้อย
โอ้ยสารนี่มีแต่ลูกแม็กเนอะ
ลูกเส
ลูกเสกหรือลูกแม็กเหรอคะ
ไม่ใช่เศษเศษ
เอ็นเนี่ยเหรอ
นี่เราทำได้เห็นไหม
อันดับแรกนะคะ
หาลูกปัดที่คุณชอบ
หาลูกปัดที่คุณชอบ
ที่คุณชอบก่อน
สวยไหม
ทำเป็นแหวนสิแม่
ถ้าบอกว่าไม่งามระวังไว้
เอา
ใส่ ใส่
และสาวลำตะคองยัง
ให้นางน้อยใส่ขึ้นเวที
เอาเข็มมาหยิบสิ
คอยอาย รถไก่
เอาเข็มมา
ให้นางน้อยขึ้นเวทีวันนี้นะงาม เอาที่หมอนเอาเข็มเราไปเมื่อวานเหรอ
ใช่ เราเอามาหยิบลูกปัดเล็กๆ มีเล็บเนาะ
ไม่เหมือนกัน
ตอนนี้เสียงกลองเริ่มดัง
และสาวลำตะคองยังคอยอาย
จักหน่อยก็สิ check sound ครับ
รถไก่ทา ง สอ
มื้อนี้ check sound ช้าแหน่หน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าเพิ่นงานเพิ่นเล่นดึก บ่คือในกรุงเทพครับ
ง
เขามีเล็บเนาะ
ห่วมน้อง มองผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง และอ้ายไป
มื้อนี้ขี่รถผ่านลำตะคองก็เลยซ้อมซ้อมเพลงลำตะคอง
วันนี้ขับรถผ่านลำตะคองก็เลยสอบเพลงลำตะคอง
เดี๋ยว
แกง
สาวลำตะคอง
ยังคลองวะ
เอาท่อนอันนั้นเลย เอาท่อนท่อนเร็วเลย
เอาจอดเตยเลยว่าจะเด้
เอา
เลยเลย
เต้ยแบบรวด
พระเอกเราบักเตยเด้เอาลองให้เรา
รวดเดียวจบเกมกันไปเลย เต้ยแบบรวดเดียวจบเกมไปเลย
และสาวลำตะคองยังคอยอาย รถไก่ทางกับโอบสอง ลาพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมซอง
สวัสดีอ่ะ
ห่วมนอกเคยกินข้าวห่วมน้อง
ว้าวุ่นเลยอ่ะ
เคยกินข้าวห่วมน้อง
แม่หาซื้อมาผิดสีแม่
พระเอกแล้วมาเตยรวดเดียวจบ
สีแดง
เต้ยแบบรวดเดียวจบแบบพออาทิตย์ไปเลย
แมน พี่บอลก็มา เตยรวดเดียวจบ แต่ว่ามือนี้มือนี้พระเอกจอดเตยอยู่เลย
นอนวะ
มื้อนี้จอด ก็มาช้าก็เพราะว่ามาเรื่อยๆเพราะว่า
สวัสดีค่ะถึงแล้ว
ก็เลยบ่ได้ แม่บี้มาแล้วครับ
แต่งงานหน่อย
สวัสดี
แต่งงาน
และ
ครับ
หน่อย
สาวลำตะคองยังคอยอาย
แต่งงานหน่อย
กำลังมาฮอดกันเด้แม่บี้
ทาง
แม่นครับบ่ทันโดน
สอง
ขี่มาเรื่อยๆแหมมัน ก็จอดบางเทื่อก็นอนแหน่บ่ได้บ่ได้นอนดอกนอนนอน
ลาพี่ชายเอ๋ยเคย
พักๆแหน่นะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนนอนบ่ค่อยอิ่มปานใด
ห่วม มองผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง ละอายปายหักห่าง
อืม
สร้างบ่อแนม
ถ้าอ้ายป้าให้ฮัก
อันนี้คือซ้อมเด้อจ้าซ้อมเด้อจ้าพี่น้องอาจจะยังบ่เป๊ะ เพราะหยังเพราะว่าอันนี้คือการซ้อมไว้ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศการซ้อมซื่อๆเด้อ
อันนี้แบบ เรียนรู้จากโทรศัพท์ <laughs> แม่น้อยโค้ด
คุณครูยู่
โค้ด โค้ด
ครูยู่
ตะคองจอย
ยุ่งยุ่ง
น้องเมือง
บ่
ยุ่ง
บอย
ยง
ใส่สมาธิ
ใช้สมาธิบ่
อยู่เด้อ
เสิร์ชหาไลน์อยู่
อยู่เด้อ
ยง
เรียนรู้จากต้นฉบับเลยครับตัวนี้
ยง
สาวลำตะคองยังรอ
เออเต้ยรวดเดียว จบไปเลย
ฝ่าตาหวาน
พอบรรดาจะ
ขับ
เตะ
รถผ่านยังเคยแวะทานข้าวปลาพออิ่มแล้วไอายเลยโบกมืออำลา
พ่อเองด่าทอนเตย
นานแล้วที่ไอายบ่มาป้าให้น้องท่าอยู่ลำตะคองคันแล้วคันเล่าก็บ่เห็นเงาอายมา
เฮ้อ
น้องยังตั้งตาห่วงใยใจมอง ใจลอยคอยมอง
เออ
ใจลอยคอยมอง คันแล้วคันเล่าก็บ่เห็นเงาอายมา น้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยมอง คืนทั้งวันวิ่งสวนกันรถทัวร์รถลอง
อ้าวพ่ออาชิตาเมืองชุมแพ
แต่อ้ายคนที่ใจมองปล่อยลำตะคองเงียบเหงา
พ่ออาชิตามื้ออื่นบ่ไปเมืองชุมแพบ่ก่อนสิฮอดก่อน
เดี๋ยว
ภูผาม่าน
ผ่านชุดแพร่ของเพลงชุดแพร่ดูสิเด้อ เอาดูว่าไงผมเสียงทันไหม
สาวชุมแพ ยังค่อยอ่ะ
หรือใช่แกงลืมทางคอยแวหรือใช่แกงลืมทางคอยแวรสอาหารแซ่บแท้ที่เคยย่องว่านัว
ใส่ชุดรถหลายที่เนาะ
คอยแต่มองทางตัวจะจอคอยแต่มองทางหรือหักเฮามันจางอยู่ฝั่งทางคอยจอง
แม่ ฟัง
พี่ชาย
คอยจอ
วันนี้เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็น่ารักไหม
ไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนสูตร
เอา
ยังกับลูก
ไปเปลี่ยนชุด
ไม่พี่ มันนี่แม่
แม่มาสอนหลานแม่
มันนี่แม่เป็นผู้หญิงไหมลูก
สาวรับตะคองเร็วๆเร็ว
ไม่ยังลูกจะร้องเพลงยัง
มาสอนหลานแม่
พี่หลายอยากร้องเพลงยัง ลิงกัง วันนี้ลูกจะร้องเพลงอะไรคะนักลิง
ยิงนังนังตังลิงทะเอิงเอ้ย
พูดหนึ่ง นึกอืมอืมไอ้เหี้ย
เพลงยังก็แม่ที่แม่ให้ลาร้อง
อันบึงพระลานไซน่ะบ่
พาราไซ
โอ้สวัสดีแม่หน่อยค่ะ
วันพ่อพระลานใจ
สวัสดีค่ะ
เสียไม่อีกแล้ว อันเก่ากับท่านใดๆอันใหม่ไม่อีกแล้ว
สีชมพูนี้ท่านได้แต่ใดมา
แน่มีคนดู
ฝ้ายน่ะไม่ต้องถามหรอกฝ้ายแปลว่าชมพู
ใช่ไฟนี่ลูกบนแปลว่าชมพูตะโกน
ฝ่ายอยู่ไสฝ่ายมันก็สีขาว
เนาะเออ
ฝ้ายแปลว่าชมพู
ปากมันสีขาวแล้วเนาะ
ไฟนี่ไหมไฟนี่ไฟนี่
ฝ้ายนี่ฝ้ายแปลว่าชมพู
ใส่ลูกเปิดเหนือมา
วอนพ่อพระราชชัยมันบ่มี
ว่อนจะบอกพระลันชัย
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แล้วลูกแกไปลูกเอาสมุด
อีหลาท้ายลูก
นี่เด้
ไป
กลับบ้านเลย